สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องนะครับผมพบกับพี่ชินคนเดิมนั่นเอง สวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะครับผมยังคงอยู่กับเกม Legend of Runeterra นะครับผมก็น่าจะเป็นสิ่งที่ผู้เล่นใหม่หลายๆคนสงสัยนะครับว่าการ์ดหาจากไหน เราจะไปหาการ์ดจากไหนวะกดกาชาหรือเปล่าเฮ้ยก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าหากาชาในเกมนี้ไม่เจอนะครับผมโอเคผมจะมาแนะนำวิธีในการได้การ์ดจากเกมนี้กันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดฟรีสุดนะครับผมนั่นก็คือการหาการ์ดจากการเก็บ reward นั่นเองนะอยู่ตรงนี้ครับ reward นะครับผมกดเข้าไปนะครับนี่เลย ก็ให้คุณสังเกตที่ตรงนี้ก่อนนะครับ Change Region นะครับกดปุ๊บนะมันจะให้เลือกครับผมว่าคุณอยากจะได้การ์ดจาก อาณาจักรไหน Region ไหนก่อนนะครับมันจะน่าจะ default เป็นเดมาเซียให้นะครับผมสมมติแบบพี่ชินอยากได้การ์ดจากเดมาเซียจังเลยนะครับหรือว่าอยากได้การ์ดจาก Bridgewater จังเลยนะครับทำยังไงดีไม่ยากครับไปเล่น นะครับเล่นให้ชนะหรือแพ้ยังไงก็ได้นะครับเล่นชนะก็จะได้ point เล่นแพ้ก็จะได้ point สู้กับ bot ก็ได้ point สู้กับเพื่อนก็ได้ point นะครับแต่ว่าจะมีข้อจำกัดอยู่เช่นแบบสู้กับเพื่อนได้ไม่เกินชนะ5ตาแพ้5ตาอะไรอย่างนี้นะครับสู้กับ bot แพ้ได้ไม่เกินเท่าไหร่แต่พอเล่นเสร็จไปแล้วครับมันก็จะได้ point นี้จะมาสะสมนะครับ สะสมเอามาเปิดกล่องแบบนี้นั่นเองเห็นไหมเราก็จะได้การ์ดนะครับผมอย่างเงี้ย ปิ๊ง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 อุ้ยได้แชมเปี้ยนด้วยโชคดีมากนะครับนี่แหละครับผมพอสะสมมาเรื่อยๆก็จะเอามาเปิดนะครับผมแล้วในกล่องก็จะให้การ์ดให้ wild card แล้วก็ให้ shard นั่นเอง shard ก็เอาไป craft ได้นั่นเองครับผมนี่แหละครับผมคือการเก็บสะสมนะครับส่วน point เนี่ยวิธีการได้สามารถจะมาจากการเล่นการทำ mission นะครับยกตัวอย่างเช่น ไปที่หน้า home นะครับเนี่ยจะมี quest ประจำวันอยู่นะครับถ้าทำ quest สำเร็จปุ๊บ ก็จะได้ XP ไปใช้นะครับผม XP พวกนี้ก็เอาไปสะสมเปิดกล่องนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยน region ได้ครับเช่นแบบโอ้ไม่อยากเก็บ Bridgewater แล้วเปลี่ยนเป็นเดมาเซียนะครับกด Active EXP ที่ได้จากการเล่นก็จะมาเพิ่มในหลอดตรงนี้แทนนะครับผมก็ค่อยๆเก็บกันไปนะครับยิ่งเก็บเยอะนะครับก็ยิ่งได้ของดีๆนะครับผมแต่ก็ต้องใช้เวลาในการเล่นพอสมควรเลยนะครับก็ปกติแล้วพี่ชินก็มักจะมาแวะมาทำ quest ประจำวันนะครับเล่นกับเพื่อนสลับแพ้ชนะ5ตาอะไรประมาณนี้เพื่อให้ได้ EXP สะสมนั่นเองนะครับนี่คือวิธีในการได้นะครับผม นอกจากนี้นะครับ EXP ที่ได้นั้นจากการเล่นยังสะสมในกล่องประจำสัปดาห์ด้วยนะครับกล่องประจำสัปดาห์นี้ก็คือจะค่อยๆเก็บ EXP นะครับมันจะเก็บ EXP จากทั้งสัปดาห์นะครับโดยจะจบที่วันอังคารนะครับผมพอครบละวันอังคารเวลาบ้านเราประมาณสักตี 2ตี 3ตี 4มั้งจำไม่ได้ว่าตีอะไรไม่เคยรอดูนะครับผมเราก็ได้รับรางวัลเป็นกล่องที่จะมี shard มี wild card มีการ์ดจากทุก region แจกเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ ได้การ์ดดีๆสะสมกันไปนะครับผมนี่คือวิธีการเก็บการ์ดจากคอลเลกชันนั่นเองนะครับ คราวนี้ พอเก็บมาสักพักแล้วแน่นอนว่าบางทีพวกการ์ดแบบการ์ดระดับ rare อย่างเงี้ยหรือแชมเปี้ยนเนี่ยมันไม่ได้ในทันทีนะครับมันแบบมันอยากจะ craft เอาตอนนั้นเลยอ่ะเพราะเปิดกล่องมันอารมณ์กล่องสุ่มไม่รู้ว่าจะสุ่มได้แชมเปี้ยนตัวไหนไม่รู้จะสุ่มได้การ์ดที่เราจะใช้หรือเปล่านะครับดังนั้นวิธีที่จะได้การ์ดที่ต้องการมีอีกหนึ่งวิธีนะครับผมนั่นก็คือการ craft มันขึ้นมาเลยนะครับการ craft มันเลยนะครับผม craft ยังไงดีเดี๋ยวพี่ชินยกตัวอย่างจะ craft การ์ดนี้แล้วกันนะครับผมคลิกขวาที่การ์ดนะครับถ้าเกิดเป็นเล่นในมือถือแล้วจะกดค้างมั้งจำไม่ผิดนะครับก็วิธีในการ craft มันมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ 1. craft ด้วย Wild Card ซึ่ง Wild Card ได้มาจากไหนก็เมื่อกี้เปิดกล่องได้ไงก็จะได้ Wild Card มานะครับ Wild Card ก็จะมี4ระดับด้วยกันนะครับ Wild Card ระดับธรรมดานะครับระดับสีเขียวสีฟ้าสีม่วงและก็ระดับสีเหลืองแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับผมก็สะสมกันไปอย่างตัวเนี้ยมี39อันละ หรือวิธีที่2นะครับใช้ shard นั่นเองอย่างตัวเนี้ยมีอยู่ 20,000 อันคือเล่นมาประมาณเดือนหนึ่งละมันก็จะสะสมเรื่อยๆนะครับยิ่งเป็นการ์ดระดับสูงเนี่ยก็จะยิ่งใช้ shard เปลืองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นการ์ดระดับ สักสี อะไรดีสีน้ำเงินอย่างนี้แล้วกันก็จะใช้แพงขึ้นนะครับอย่างถ้าเกิดเป็นแชมเปี้ยนเนี่ยแพงมากใช้ทีละ 3,000 นะครับผมส่วนมากก็จะใช้ Wild Card craft มากกว่านะครับหรือวิธีที่3ครับเติมเงินแล้วกดเอาเลยนะครับผมก็สำหรับคนรีบร้อนนะครับแต่ส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำนะครับผมอยากให้เอาเงินตรงเนี้ยไปซื้ออย่างอื่นมากกว่านะครับเพราะว่าใน store เนี่ยโอเคมันมีซื้อ starter bundle นะครับคือถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องเงินก็กดเติมได้เลยนะครับก็จะได้แพ็คเริ่มต้นมานะครับได้การ์ดพอสมควรแต่จริงๆพวกนี้เนี่ยเราเก็บ จาก reward ไปเรื่อยๆหรือ craft เรื่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ส่วนมากแล้วเรามักจะเอา coin นะครับผมพวกเนี้ยเอาพวกเหรียญเนี่ยไปทำอะไรนะครับก็ไปซื้อพวกสนามแข่งขันสวยๆนะครับตกแต่งหรือซื้อ guardian นะครับเนี่ยพวกเนี้ยน่ารักนะครับอะไรเงี้ย ซื้อมาเป็นตัวละครเรานะครับก็ได้หรือซื้อ sleeve ก็ได้นะครับผมซื้อหลังการ์ดก็ได้แต่หลังการ์ดจริงๆแล้วเก็บจาก reward ได้นะครับซื้อ emote ก็ได้นะครับเอาไว้กดส่งสติ๊กเกอร์แสดงอารมณ์นะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับได้หมดเลยนั่นเองนะครับก็นี่จะเป็น วิธีในการได้การ์ดต่างๆนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับเล่นเกม Legend of Runeterra แล้วแบบไม่รู้ว่าจะเอาการ์ดจากไหนนะครับก็แนะนำครับผมพยายามขยันเล่นไปเรื่อยๆเก็บ reward ไปเรื่อยๆนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็น ช่วงเลเวลแรกๆนะครับผมมันจะคูณ EXP ให้ด้วยรีบเล่นกันละกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับพี่ชินกับการแนะนำวิธีการหาการ์ดในเกม Legend of Runeterra คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อตอนหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย